สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมไฟเออร์อีกแล้วนะครับผมมาวันนี้ก็มาเจอกันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ก็ตอนนี้ยังว่างนะครับ ผมยังไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ผมพอดีก็ตามที่สถานการณ์ช่วงนี้นะครับผมก็ออกไปไหนไม่ค่อยได้นะครับผมก็เลยต้องสั่งข้าวขึ้นมากินบนห้องนะครับ ผมวันนี้เราก็ได้ทำการสั่งข้าวมากินบนห้องนะครับผมแล้วลองมาดูกันว่าวันนี้เราสั่งอะไรมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมวันนี้ก็ ใจก็อยากจะออกไปกินข้างนอกอยู่ครับ อีกอย่างหนึ่งก็ ฝนตกด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยไม่ได้ออกไปกินข้างนอกเลยสั่งข้าวมากินข้างในนะครับผมมาเรามาดูกันว่าวันนี้เราสั่งอะไรมากินนะผมมานี่นะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันอุ้ยสั่งข้าวได้แต่ส้อมนี่นะครับผมนี่ก็คือข้าวผัดกุ้งนะครับผมนี่ นี่เราได้สั่ง สั่งข้าวเข้ามาส่งข้างในห้องนะครับผมให้เขามาส่งนะครับผม แล้วเราช้อนกันเป็นข้าวผัดกุ้งไข่ดาวนะครับผมไข่ดาวด้วยนี่ให้เพื่อนๆได้ดูก่อน นี่นะครับผมนี่ เป็นข้าวผัดกุ้งไข่ดาวนะครับผมนี่ เป็นเมนูที่สั่งมากินนะครับผมเดี๋ยวนะ ซึ่งสถานการณ์ช่วงนี้นะครับผมก็ โควิดระบาดนะครับผมก็เลยออกไปกินที่ไหนไม่ค่อยจะได้นะผมก็เลยต้องสั่งข้าวเข้ามากินบนห้องนะครับผม กินตามยถากรรมของผมมีอะไรก็กินไปตามนั้นผมนี่ กินได้ก็กินครับ นี่ผม ปักกุ้งไข่ดาวครับ อร่อยนะ ดีกว่าไม่มีกินครับ ช่วงนี้ก็ต้องทำใจนะครับผม อยู่ได้อยู่ห้องได้อยู่ห้องไปนะครับผม กล่องใหญ่มากครับผม หารครึ่งข้าวอยู่ฝั่งหนึ่งกล่องอยู่ฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นข้าวที่สั่งมากินทุกวันนะครับผมเพราะว่าออกไปไหนไม่ค่อยได้นะครับผม กลัวครับผมกลัวก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปไหนครับผม ก็พยายามนะครับผมอยู่ที่ห้องนะครับผมไม่ออกไปไหนนะครับผมเพราะว่า ก็อย่างที่ว่านะครับผมกลัว ก็เลยไม่ได้ออกไปไหนครับ นี่ครับ กินข้าวครับผม ก็อร่อยอยู่นะครับผมเนี่ย กินทุกวันนะผมกินแต่ข้าวผัดกุ้ง อยู่ที่ห้องไปไหนไม่ได้ครับผมนี่ดู อืม กินคนเดียวครับผม พอแล้วครับ เก็บไว้ก่อนนะผม ข้าวกล่องเดียวมากินสักสามคาบครับผมไม่ค่อยมีตังค์ครับผมช่วงนี้ พอแล้วครับผมเก็บไว้กินตอนเที่ยงกับตอนเย็นด้วยครับผมข้าวกล่องเดียวครับผมชีวิต น่าสงสารมากเลยครับผมไปก่อนนะครับเอาไปเก็บก่อนนะผมไปกินตอนค่ำด้วยครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย